ร้านเครื่องมือช่างสวัสดีครับ วันนี้ทางร้านเราก็จะมารีวิวแนะนำสินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นตู้เชื่อมยี่ห้อ ENZO ระบบ TIG ห้าร้อย นะครับ ความพิเศษของตู้ตัวนี้จะเป็นตู้ ทู in วัน หรือ สอง ระบบในตัวนะครับ สามารถเชื่อม TIG อาร์กอนก็ได้ หรือเชื่อมเหล็กก็ได้นะครับผมมีปุ่มปรับให้พร้อม อุปกรณ์การใช้งานก็มีให้พร้อมนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องให้หาซื้อเพิ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแจ้งราคาสินค้าช่วงเปิดตัวไปเลยนะครับผม ราคาเต็มจาก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เรามาจัดโปรโมชั่นสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับ สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ ห้าสิบ ท่านแรกนะครับ เราจะคิดเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ของถึงหน้าบ้านค่อยชำระเงินนะครับ กับชุดโปรโมชั่น เดี๋ยวเรามาดูของแถมกันต่อในการใช้งานเลยนะครับ ก็จะมีสาย TIG และสายอาร์กอนมีให้พร้อมเลยนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มยาว สาม เมตร พร้อมใช้งานเลย พร้อมอุปกรณ์แถมต่อนะครับ สายเชื่อมเหล็กเราก็มีแถมให้นะครับของตู้ สอง ระบบตัวนี้ ยาว ห้า เมตรนะครับ เป็นสีส้ม พร้อมคีมจับออกเซรามิกอย่างดี สายดินยาว หนึ่งจุดสอง นะครับ แล้วก็มีหน้ากากเชื่อมให้พร้อมเลยนะครับ เรียกได้ว่าครบวงจร เดี๋ยวมาดูที่ตัวตู้เชื่อมด้านหน้านะครับ เป็น สอง ปุ่มนะครับ ปุ่มขวาจะเป็นตัวเร่งไฟนะครับผม cut length นะครับผม ส่วนตรงซ้ายจะเป็นเขียนแก๊ส daily จะเป็นตัวระบายแก๊สเวลาเชื่อมอาร์กอนหรือตัวปล่อยลมนะครับผม ด้านหน้าตัวต่อก็จะมีให้พร้อมเลยนะครับ ทั้งรูอาร์กอนทั้งแล้วก็รูที่ว่าใช้เชื่อมเหล็กนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบตู้เชื่อมกันเลยนะครับ เริ่มจากเชื่อมเหล็กก่อนนะครับ เราปรับมาที่ เอ อาร์ ซี นะครับผมกับลวด สี่ มิล เราใช้ไฟอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสอง พอนะครับผม นะครับผม ลองเชื่อมเลยครับช่าง ทดสอบกับลวดของยาวาต้านะครับผม กระแสไฟแรงและคงที่มากเลยนะครับ นะครับ ลากยาวๆเลยครับช่าง อันนี้เชื่อมเหล็กนะครับ อพอครับ เดี๋ยวเราลองดูรอยเชื่อมกันนะครับผม แสงไฟแรงมากเลยนะครับ นะครับ ต่อไปจะเป็นเชื่อมอาร์กอนหรือเชื่อม TIG นะครับ เราก็แค่ปรับตรงนี้มาเป็น TIG นะครับผม ก็จะเป็นระบบ TIG แล้วนะครับนะฮะ เชื่อมลวดอ่าสแตนเลสหนาหน่อยนะครับ หนึ่งจุดสอง ใช่ปะ หนึ่งจุดสอง นะครับ อ่า เราใช้ไฟอยู่ที่ สามร้อยหนึ่ง นะครับผม ส่วนแก๊ส daily อยู่กึ่งกลางนะครับ โอเคครับ นี่คือเชื่อม TIG นะครับผมสแตนเลส ครับโอเคนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ตู้เชื่อม ทู in วัน นะครับผมของ ENZO ซื้อตู้หนึ่งแต่สามารถใช้งานได้ถึงสองงานเลยนะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ